ท่านผู้ในการสำนักงานคุมพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองครับว่าที่ร้อยโท สนธยาบัวศรี คำขวัญของนางรองเขาครับเมืองโบราณนานเนา นะครับเมืองโบราณนานเนา มะพร้าวเผา น้ำตาลหวาน ศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจก้าวหน้า นางรองครับพี่น้องจากนางรองอยู่ใกล้กับดินแดนโคราช วันนี้หน้าตาแจ่มใสเมื่อคืนนี้ก็กิจกรรมสันทนาการค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกสำนักงานพื้นนะครับผมตรวจค่ายดูเมื่อคืนนี้ ครับตามด้วยบัวใหญ่ครับพี่น้องจากบัวใหญ่นะครับสำนักงานพุทธจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ครับ ท่านบริการสราวุธเมืองทองครับ คำขวัญนามเดิมด่านนอกเมืองดอกบัวไหม ชุมทางรถไฟ บึงใหญ่งดงาม ลือนามโต๊ะจีนถิ่นหลานย่าโมครับจากบัวใหญ่ครับ ต่อไปจากสำนักงานคุมพื้นจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีท่านผู้ในการวราพรเปล่งแสงเป็นผู้ในการสำนักงานคุมพื้นครับ คำขวัญประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับเมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับท่านครับ ภูเขียวเป็นขบวนที่เมื่อคืนนี้มาล่าสุดน้องรัก ครับภูเขียวครับแน่นอนครับวันนี้คะแนนเต็มให้100ครับแต่จบงานแล้วจะเหลือเท่าไหร่ยังไม่รู้ครับเราจะ <laughs> ภูเขียวครับ ท่านบริการสิบเอกมนชัยเทียนแนวนุ่มนะครับ คำขวัญ ทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลายดอกไม้งามลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมพระใหญ่ธรวดี ตามโดยพี่น้องจากยโสธรครับ ยโสธร นะฮะยโสธรท่านบริการสำนักงานคุมพฤติท่านบริการร่มพงษ์พลวัฒนะ คำขวัญประจำจังหวัดยโสธรครับเมืองประชาธิปไตย ปั้งไฟโก้แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขวิด แหล่งผลิตข้าวมะลิครับ พี่น้องยโสธร ตามด้วยสำนักงานคุมพฤติจังหวัดศรีสะเกษครับโอ้ริ้วขบวนครูปีและท่านสุรเชษฐ์ว่าครูปีผมเพิ่งเห็นวันนี้ครับผมเคยเห็นแต่ในรูปครับ จังหวัดศรีสะเกษท่านบริการ ณัฐการ เหมัตทิตินะครับ คำขวัญ ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีเสียงสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม นะฮะศรีสะเกษสระบุรีครับโอ้พี่น้องจาก หน้าประตูภาคกลางต่อจากอีสานเรานะครับจังหวัดมาร่วมปีนี้ มีท่านผู้ในการสวนีสิมรีวงศ์นะครับเป็นท่านผู้การสำนักงานคุมพื้นครับ พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่พับนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทาง บางท่านบอกว่าเน้นตรงเนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดังเหมือนกันสรุปตรงนี้ครับ ทำเนื้อนุ่ม